จังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้มีการขับเคลื่อนเมืองสามที่สุดนะครับสู่เมืองแห่งการท่องเที่ยวโดยมีเป้าหมายสร้างจังหวัดนครพนมสู่เมืองท่องเที่ยวที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีรายละเอียดจะเป็นอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง นี่คือคำขวัญจังหวัดนครพนม ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ วัฒนธรรม ความเป็นนครพนม นครพนมมีความโดดเด่นในเรื่องสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อ ความศรัทธา ยังคงอนุรักษ์ธรรมชาติไว้อย่างดี นครพนมจึงถูกจัดให้เป็นเมืองน่าเที่ยว ที่ทุกคนควรจะมาสัมผัสให้ได้ ทางรัฐบาลมีนโยบายเพิ่มศักยภาพเมืองน่าเที่ยว กระจายนักท่องเที่ยวไปทั่วทุกภูมิภาค เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดรายได้ไปยังประชาชนในท้องถิ่น โดยได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในการขับเคลื่อนเมืองน่าเที่ยว เพื่อขานรับกับนโยบายของรัฐบาล ให้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ จังหวัดนครพนมจึงได้ขับเคลื่อนเมืองน่าเที่ยวมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีนโยบายให้นครพนมเป็นเมืองที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน ท่องเที่ยวได้ทุกฤดู เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว เมืองแห่งการพักผ่อน
สำหรับนครพนมนะครับตอนนี้เราไม่ได้เป็นเมืองธรรมดาแล้วเพราะเราเป็นเมืองหนึ่งในสิบครับที่รัฐบาลเลือกให้เป็นเมืองรองพัฒนาสู่เมืองหลักในการที่เราจะพัฒนาจากเมืองรองสู่เมืองหลักเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เรามีสามที่สุดนะครับสุขที่สุดอยู่ที่บ้านเรานครพนมดังนั้นเนี่ยด้วยอัตลักษณ์ของเราทำให้นักท่องเที่ยวมาบ้านเราเป็นจำนวนมากครับในแต่ละช่วงเนี่ยผมก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อจะได้ให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเช่นในเรื่องของช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะจัดงาน Winter Festival พอถึงเดือนธันวาเราก็จะจัดงานแห่ดาวงานคริสต์มาสงานขึ้นปีใหม่นะครับพอเดือนกุมภาพันธ์ครับเราก็จะมีงานสำคัญก็คืองานบูชาพระธาตุพนมพอเดือนมีนาคมครับก็จะเป็นงานไหว้พระธาตุทั้งแปดพระธาตุเดือนเมษาครับเป็นงานสงกรานต์เดือนพฤษภาก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางด้านในเรื่องของนะครับอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับน้ำถ้ำน้ำตกนะครับต่างๆที่เรามีความสวยงามครับพอเดือนกรกฎาคมเราก็จะมีงานในเรื่องของงานนมัสการบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชคืองานเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับซึ่งในช่วงนี้เดือนนี้ครับผมก็ได้จัดกิจกรรมก็คือเรื่องของการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นมัดอิสมัดซีนะครับที่เรามีความโดดเด่นอยู่นะครับท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเดือนหน้าเนี่ยเดือนตุลาคมครับออกพรรษาครับกิจกรรมสำคัญก็คืองานไหลเรือไฟซึ่งเป็นการบูชาพระพุทธเจ้านะครับเราได้มีการจัดงานต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีเรามีการจัดงานทั้งหมดสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนทุกวันครับทุกคืนครับเราจะมีการไหลเรือโชว์ งานใหญ่อีกวันนึงก็คือวันที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันออกพรรษาเราจะมีการแข่งขันเรือของทั้ง สิบสอง อำเภอ นี่คือความยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครพนมครับผลโหวตเขาบอกครับว่า สิบ จังหวัดที่พี่น้องประชาชนไปเที่ยวแล้ว อยากจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง นครพนมเราติดหนึ่งในสิบแล้วอยู่ในลำดับที่สามด้วย นั่นแสดงให้เห็นครับว่าคนที่มานครพนมแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาเยือนนครพนมเราอีกครับ นี่คือเสน่ห์ของเรานะครับ สุขที่สุดครับอยู่ที่นครพนมครับ ขอบคุณครับ